3 แอปกู้ยืมเงินด่วนในปี 2566 ยืมได้ตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสน ไม่ต้องยื่นเอกสารให้วุ่นวาย เป็นแอปกู้เงินที่ถูกกฎหมาย ได้เงินจริง รับเงินเร็วสุดใน 24 ชั่วโมง ต้องขอบอกเลยนะคะว่าในยุคปัจจุบันการขอสินเชื่อเงินให้กู้ยืม ไม่จำเป็นต้องไปที่ธนาคารกันแล้ว เพราะเราสามารถทำการสมัครขอสินเชื่อได้ทางแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลยง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเตรียมเอกสารให้ยุ่งยากวุ่นวาย แถมยังรู้ผลการอนุมัติและรับเงินไวมาก ซึ่งแอปกู้เงินที่เราจะแนะนำในปี 2566 มีด้วยกันทั้งหมด 3 แอปดังนี้ มาเริ่มกันที่แอปแรก แอปเงินทันเดอร์ สำหรับใครที่ต้องการเงินด่วน ต้องการเงินทุนเพื่อการประกอบอาชีพ แนะนำกู้เงินกับแอปพลิเคชัน Money Thunder ได้เลย อนุมัติรับเงินไวภายใน 10 นาที ให้วงเงินกู้ยืมสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท รับเงินสดเข้าบัญชีทันที และเลือกผ่อนได้นานสูงสุดถึง 36 เดือน โดยแอปพลิเคชัน Money Thunder เป็นแอปกู้เงินในระบบภายใต้การกำกับดูแลของทางธนาคารแห่งประเทศไทย ให้บริการโดย SCB Abacus เป็นบริษัทในเครือธนาคารไทยพาณิชย์ ถูกกฎหมาย 100% ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนามาจากแอปเงินทันเดอร์ ทำให้ระบบต่างๆ มีความเสถียรมากยิ่งขึ้น การกู้เงินผ่านแอปกู้เงินที่ถูกกฎหมาย จึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป จุดเด่นของแอป Money Thunder 1. ให้วงเงินกู้ยืมสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท 2. อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 0.83% ต่อเดือน 3. อนุมัติทันใจ เร็วสุดภายใน 10 นาที 4. รับเงินเต็มๆ ไม่มีค่าธรรมเนียม และ 5. ระยะเวลาในการกู้ยืมสูงสุดถึง 36 เดือน สำหรับคุณสมบัติของผู้สมัคร 1. ต้องเป็นคนไทยอายุระหว่าง 20-65 ปี 2. ประกอบอาชีพอิสระ รับจ้าง หรือว่าค้าขาย และ 3. พนักงานประจำก็สามารถสมัครกู้ยืมได้ ในส่วนของเอกสารที่ใช้ประกอบการสมัคร 1. ใช้บัตรประจำตัวประชาชน และ 2. สเตทเมนต์ย้อนหลังทั้งหมด 6 เดือน โดยขอได้จากแอปธนาคารที่เราใช้อยู่ได้เลย สำหรับดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมในการสมัครกู้ยืม ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 9.99% ถึง 33% ต่อปี ไม่มีค่าธรรมเนียมในการใช้วงเงินสินเชื่อ ไม่มีค่าธรรมเนียมในการจ่ายโปะ หากกู้ 10,000 บาท ผ่อนชำระขั้นต่ำเพียง 471 บาทเท่านั้น สำหรับขั้นตอนในการขอสินเชื่อผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Thunder ขั้นตอนแรก ให้เราลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันก่อน ขั้นตอนที่ 1 ให้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Thunder ใน Play Store หรือ App Store จากนั้นให้กดไปที่ปุ่มเข้าสู่ระบบการสมัครใช้บริการ ขั้นตอนที่ 2 ให้กรอกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน ขั้นตอนที่ 3 ให้ทำการยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือด้วยรหัส OTP ขั้นตอนที่ 4 ให้ทำการถ่ายภาพพร้อมบัตรประจำตัวประชาชน และขั้นตอนที่ 5 ให้ทำการตั้งค่ารหัส PIN เพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการยืนยันการขอสินเชื่อ ขั้นตอนที่ 1 ให้กดเข้าสู่หน้าหลักของแอปพลิเคชัน ขั้นตอนที่ 2 ให้ทำการกรอกอีเมลเพื่อรับรหัส OTP หากไม่ทราบ ให้กดปุ่มติดต่อเจ้าหน้าที่ ขั้นตอนที่ 3 ให้กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการในการยื่นขอสินเชื่อ ขั้นตอนที่ 4 ส่งข้อมูลให้ครบถ้วน และกดปุ่มส่งข้อมูลยืนยันในการขอสินเชื่อ และขั้นตอนที่ 5 ส่งข้อมูลสำเร็จ รอผลการพิจารณาตามที่แอปพลิเคชันแจ้งเตือน ในส่วนของขั้นตอนต่อไป คือการรับผลการอนุมัติและการทำสัญญา ขั้นตอนที่ 1 ให้กดทำสัญญาสินเชื่อหลังจากได้รับการอนุมัติ ขั้นตอนที่ 2 ให้กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการทำสัญญา ขั้นตอนที่ 3 ให้เลือกรูปแบบในการผ่อนชำระ ขั้นตอนที่ 4 ให้เราเลือกบัญชีที่จะใช้รับเงิน ขั้นตอนที่ 5 ให้กดปุ่มส่งข้อมูลเพื่อรับสินเชื่อ และขั้นตอนที่ 6 สำเร็จ รอรับเงินเข้าบัญชีภายใน 24 ชั่วโมง และขั้นตอนสุดท้ายเป็นวิธีการชำระค่างวด ขั้นตอนที่ 1 ให้กดปุ่มชำระเงิน ซึ่งจะอยู่ในหน้าหลัก ขั้นตอนที่ 2 เลือกชำระเงินผ่าน SCB Easy หรือดาวน์โหลด QR Code เพื่อจ่ายเงินผ่านทางแอปธนาคารอื่นๆได้เลย เพียงขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ ก็สามารถกู้เงินกับแอปพลิเคชัน Money Thunder ได้แล้วนะคะสำหรับใครที่ต้องการเงินด่วน ต้องการเงินไว ลองกู้เงินในแอปพลิเคชัน Money Thunder ได้เลย หากใครมีข้อมูลสงสัยสามารถศึกษารายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่เว็บไซต์ของแอปพลิเคชัน Money Thunder ได้เลย www.moneythunder.com หรือติดต่อสอบถามได้ที่ call center เบอร์โทร 02 722 2222 ได้เลยนะคะ แอปที่ 2 คือแอปพลิเคชันป๋า โดยแอปป๋ามีวงเงินในการกู้ยืมสูงสุด 5 เท่าของรายได้แต่ไม่เกิน 500,000 บาท อนุมัติสินเชื่อขั้นต้นรวดเร็วภายในไม่กี่นาที รับเงินเข้าบัญชีภายใน 24 ชั่วโมง ขั้นตอนในการสมัครง่าย ไม่ยุ่งยาก สามารถทำการสมัครผ่านทางมือถือได้ตลอด อีกทั้งข้อกำหนดและเงื่อนไขในการกู้ยืมต่างๆ ยังมีความยืดหยุ่นสูง และมีระยะเวลาในการกู้ยืมหรือผ่อนชำระที่นาน ซึ่งถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่มีบริการที่ดี พร้อมช่วยเหลือทุกคนที่มาขอกู้ หรือทำการยืมเงินด้วยการอนุมัติที่รวดเร็วภายในวันเดียวเท่านั้น เพียงแค่กรอกข้อมูลไม่กี่นาทีก็สามารถรอรับการอนุมัติ และนำเงินสดออกไปใช้ได้เลย ไม่ว่าจะยืม 1,000 2,000 3,000 หรือ 5,000 บาท ก็สามารถยืมได้ จำกัดวงเงินกู้ยืมสูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทต่อคน ไม่ต้องรอนาน เงินโอนเข้าบัญชีจริง สะดวก รวดเร็ว ทันใจ คนที่ต้องการเงินด่วน เงินฉุกเฉิน ฟังรายละเอียดในคลิปนี้ได้เลย จุดเด่นสำหรับแอปป๋า คือมีสินเชื่อที่หลากหลายตอบโจทย์ในทุกวัตถุประสงค์ ช่วยประเมินการอนุมัติเบื้องต้นทำให้ไม่ต้องรอแบบไร้ความหวัง สามารถพูดคุยติดต่อได้หลายช่องทาง สร้างความอุ่นใจให้กับผู้ใช้งาน สามารถทำการสมัครออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน เมื่อได้รับการอนุมัติแล้วสามารถตรวจสอบสถานะของสินเชื่อ หรือสั่งโอนเงินได้ และสามารถขอวงเงินกู้เพิ่มได้ตลอด ในส่วนของคุณสมบัติผู้ที่ต้องการกู้เงินจากแอปป๋า 1. ต้องเป็นบุคคลที่ถือสัญชาติไทยเท่านั้น 2. มีรายได้ประจำ มีสลิปเงินเดือนสามารถยืนยันรายได้ที่ชัดเจน 3. มีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้สะดวก และ 4. มีความรับผิดชอบในการชำระหนี้ให้ตรงเวลา สร้างประวัติการยืมเงินที่ดี สำหรับเอกสารที่ใช้ในการกู้ยืมเงินจากแอปป๋า 1. ใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง 2. โทรศัพท์มือถือที่สามารถถ่ายรูปได้พร้อมเบอร์ติดต่อ 3. หน้าแรกของสมุดบัญชีเพื่อใช้ในการรับเงิน และ 4. สลิปเงินเดือน เดือนล่าสุด ในส่วนของวิธีการใช้งานแอปป๋า มีรายละเอียดและขั้นตอนดังนี้ 1. ให้ทำการดาวน์โหลดแอปป๋าใน Google Play สำหรับผู้ใช้งานมือถือระบบ Android เท่านั้น 2. ให้ทำการลงทะเบียนด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือ 3. ให้เลือกสินเชื่อที่เราสนใจ จากนั้นให้กดปุ่มเลือกสินเชื่อนี้ 4. ให้ทำการกรอกข้อมูลเพื่อทำแบบประเมินเบื้องต้น จากนั้นระบบจะทำการประเมินเบื้องต้นว่ามีโอกาสอนุมัติกี่เปอร์เซ็นต์ 5. ให้ทำการอัปโหลดเอกสารประกอบการพิจารณา ซึ่งประกอบไปด้วยบัตรประจำตัวประชาชน รูปถ่ายของเราคู่กับบัตรประจำตัวประชาชน หน้าแรกสมุดบัญชีที่ใช้รับเงิน และสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด และ 6 ให้รอผลการอนุมัติสินเชื่อได้เลย สำหรับใครที่มีข้อมูลสงสัยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่แฟนเพจของแอปป่าได้เลย หรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 308 8199 ได้เลยนะคะ มาต่อกันที่แอปที่ 3 คือแอปพลิเคชัน Finnix แอปพลิเคชัน Finnix เป็นแอปกู้เงินที่ถูกกฎหมาย เคียงคู่คนทำมาหากิน พ่อค้าแม่ค้าสามารถทำการสมัครได้เลย เป็นแอปกู้เงินที่ให้บริการโดยบริษัทมันนิกในเครือธนาคารไทยพาณิชย์ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย โดยแอปพลิเคชัน Finnix เป็นการให้บริการสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ที่มุ่งเน้นการให้บริการสินเชื่อแก่กลุ่มคนทำมาหากินทุกๆอาชีพ รวมถึงธุรกิจรายย่อย ที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการสินเชื่อของสถาบันการเงิน หรือธนาคารต่างๆได้ เพราะขาดเอกสารทางด้านการเงิน และไม่มีบุคคลหรือว่าหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน ให้สามารถกู้เงินผ่านทางแอปพลิเคชันได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยมีวงเงินให้กู้ยืมสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท อนุมัติรับเงินไวภายใน 5 นาที ดอกเบี้ยต่ำเพียง 2.75% ต่อเดือนเป็นแบบลดต้นลดดอก ช่วยลดปัญหาการก่อหนี้นอกระบบที่ไม่เป็นธรรม ให้กับกลุ่มคนทำมาหากินและเจ้าของธุรกิจรายย่อย จุดเด่นของสินเชื่อนาโนฟินนิกติดปีก 1. ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน 2. ใช้แค่บัตรประจำตัวประชาชนแค่ใบเดียวเท่านั้น ไม่ง้อเอกสารใดๆ 3. ผ่อนจ่ายตามใจ ได้เงินหมุนต่อทันที 4. รับวงเงินสูงสุดหลักแสน หมุนเงินอุ่นใจได้ทุกสถานการณ์ 5. กู้เงินด่วน อนุมัติไว รู้ผลการอนุมัติภายใน 5 นาที และ 6 สามารถกู้ได้ง่ายๆ ผ่านทางแอปพลิเคชัน ได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องไปที่สาขาหรือสำนักงาน สำหรับวงเงินให้กู้ยืม สามารถกู้ยืมได้ตั้งแต่ 2,000 บาท และสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท โดยมีอัตราดอกเบี้ยเพียง 2.75% ต่อเดือน คิดอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอก ในส่วนของคุณสมบัติของผู้ขอกู้ 1. ต้องมีอายุระหว่าง 20-60 ปี 2. มีรายได้ตั้งแต่ 8,000 บาทต่อเดือนขึ้นไป ทำอาชีพไหนกิจการอะไรก็สามารถสมัครได้ 3. รายได้ไม่แน่นอน ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีหลักทรัพย์ ไม่มีคนค้ำประกันในการกู้ยืม และ 4. สเตทเมนต์ไม่ดีแต่อยากมีเงินหมุน หรือขยายกิจการก็สามารถสมัครได้ โดยเอกสารที่ใช้ในการสมัคร 1. บัตรประจำตัวประชาชนที่ยังไม่หมดอายุ 2. โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่มีอินเทอร์เน็ต 3. แอปพลิเคชัน SCB Easy ที่เปิดใช้งานและลงทะเบียนใช้งานเรียบร้อยแล้ว และ 3. หมายเลขพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ที่ผูกพร้อมเพย์เอาไว้ ในส่วนของขั้นตอนในการกู้ยืมเงินจากแอปพลิเคชัน Finnix มีขั้นตอนดังนี้ 1. ให้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Finnix ใน Play Store หรือ App Store 2. ให้ลงทะเบียนสมัครสินเชื่อ โดยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน วันเกิด และยืนยันตัวตนด้วย OTP 3. ให้ทำการยืนยันตัวตนอีกครั้งผ่านทางแอปพลิเคชัน SCB Easy ถ้ายังไม่มีสามารถเปิดบัญชี SCB ออนไลน์ได้ 4. ตั้งรหัสพิน 6 หลักสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชัน Finnix 5. กดยินยอมการเปิดเผยข้อมูล และกรอกข้อมูลส่วนตัว 6. ดูสรุปข้อมูลสินเชื่อ ยืนยันการสมัครสินเชื่อ และรู้ผลการอนุมัติภายใน 30 นาที และ 7. เมื่อได้รับการอนุมัติสามารถถอนเงินสดออกมาได้เลย หากใครมีข้อมูลสงสัยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของแอปพลิเคชัน Finnix ได้เลย www.finnix.com หรือสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 113 1113 ได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ